สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ครูรอนมีประโยคสั้นๆ ขึ้นต้นด้วยคำว่า gute gute gutes แล้วก็ guten เอาให้ทุกคนเนี่ยไปลองฝึกพูดฝึกใช้งานกัน มาดูคำแรกเลยนะคะ ของดี gute Dinge gute Dinge ของดี หุ่นดีรูปร่างดี Figur นะคะ gute Figur gute Figur หุ่นดีรูปร่างดี ของขวัญดี gutes Geschenk das Geschenk นะคะ gutes Geschenk คือของขวัญดี ถ้าของขวัญหลายๆชิ้นดีงามนะคะก็เป็น gute Geschenke gute Geschenke นี่คือรูปพหูพจน์นะคะคำแก้ตัวดี Ausreden คือคำแก้ตัวนะคะ gute Ausreden gute Ausreden คำแก้ตัวดี หายไวๆนะ หายเร็วๆนะนะคะ get well soon ขอให้เพื่อนหายไวๆนะ หายป่วยเร็วๆ gute Besserung gute Besserung นะคะใช้บ่อยนะคำนี้ ต่อมานะตัดสินใจดีคือ good choice นั่นเองคือเลือกดีแล้วนะคะโอ้เป็นการตัดสินใจที่ดีนั่นเองนะคะ gute Entscheidung gute Entscheidung พักผ่อนเยอะๆนะ หรือขอให้พักผ่อนดีๆนะ gute Erholung gute Erholung นะ คือถ้าเพื่อนจะไปอ้วนเราแล้วจะบอกเฮ้ย ขอให้แบบว่า relax พักผ่อนเยอะๆนะ คือ Entspannung เหมือนคำว่า Entspannung นะคะ gute Erholung นะคะเออเป็นคำอธิบายที่ดีนะคะคำอธิบายดีๆนะคะ gute Erklärung gute Erklärung เดินทางโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะอ่าหรือขับรถปลอดภัยนะ สื่อความหมายได้เหมือนกันนะจ๊ะ gute Fahrt gute Fahrt ขอให้แบบว่าเป็นการเดินทางที่ปลอดภัย หรือมีเที่ยวบินที่ดี คือถ้าเพื่อนหรือใครเขาเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ เราอยากจะอวยพรให้เขาแบบเดินทางโดยปลอดภัย เราต้องใช้คำนี้นะคะ ไม่ใช่ gute Fahrt นะคะ Fahrt คือเอาไว้ใช้กับยานพาหนะที่อยู่บนพื้นดิน ส่วนเครื่องบินเราต้องบอกว่า gute Flug gute Flug นั่นเองนะจ๊ะเป็นคำถามที่ดีนะนะคะ gute Frage gute Frage อืม das ist eine gute Frage เออ นั่นเป็นคำถามที่ดีนะ เพื่อนดีๆนะคะ เรามีเพื่อนดีๆนะคะ Freude ตัวนี้ก็คือรูปพหูพหูพจน์นะคะ เพื่อนๆหลายๆคน Gute Freude Gute Freude อ่าเพื่อนดีๆ โอกาสดีๆนะคะ Gelegenheit Gute Gelegenheit Gute Gelegenheit คือโอกาสดีๆ เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะจ๊ะ หรือขอให้ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ Gute Heimfahrt Gute Heimfahrt อ่าเป็นความคิดที่ดีนะคะหรือไอเดียดีๆ Gute Idee Gute Idee แต่ถ้าเป็นไอเดียหลายๆ ไอเดียหลายๆ ความคิดก็เป็นรูปพหูพจน์นะคะ Gute Ideen Gute Ideen อารมณ์ดี วันนี้ฉันอารมณ์ดี Gute Laune Gute Laune อารมณ์ดี อ่าจริงๆ เดี๋ยวมันจะมีอีกคำหนึ่งนะอยู่ตอนท้ายๆข่าวดีข่าวดี Gute Nachrichten Nachrichten ก็คือข่าวสารข้อมูลนะอ่า Gute Nachrichten Gute Nachrichten คุณภาพดีนะ Gute Qualität Gute Qualität เดินทางอย่างปลอดภัยนะ หรือเที่ยวอย่างปลอดภัย หรือเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ Gute Reise Gute Reise นะคะคำอวยพรพวกนี้ Gute Flug นะคะ Gute Fahrt นะคะ Gute Reise พวกนี้เป็นคำอวยพรนะคะที่เราใช้นะคะบ่อยมากในชีวิตประจำวันนะคะคำสั้นๆพวกนี้มันต้องพูดได้อัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องคิดแล้วเนาะเอออ่ะอารมณ์ดีเหมือนคำเมื่อกี้เลย gute Laune นะหรือเราใช้ gute Stimmung ก็ได้ gute Stimmung นะ Stimmung คือบรรยากาศนะคะ หรือใช้ในลักษณะของแบบเฮ้ยอารมณ์นะคะ มี good mood นะเนาะเออ gute Stimmung เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนคำเมื่อกี้ gute Entscheidung นะก็คือ Auswahl นะคะคือได้เลือกไปแล้ว good choice นั่นเองนะ gute Auswahl gute Auswahl นะจ๊ะ เป็นทางเลือกที่ดี มีช่วงเวลาที่ดีนะ gute Zeit gute Zeit ช่วงเวลาที่ดี เงินดีนะ เงินดี หรือจ่ายดีจ่ายงามนะคะ บริษัทเนี้ยเออเงินดีอย่างเงี้ยนะคะ gute Bezahlung gute Bezahlung รายได้ดีนะคะ คือมีรายได้ดีอะนะคะ เราใช้คำว่า verdient นะ มาจาก verdienen นะ gutes Geld verdient นะคะ ก็คือ เฮ้ย ไอคนเนี้ยมันมันมีรายได้ดีนะคะ หรือพูดถึงรายได้ดีนะ gutes Geld verdient นะ หาเงินได้ดีอะเนาะ เออ อ่ะ ประโยคง่ายๆ Guten Morgen Guten Morgen สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีได้ทั้งวันเลย Guten Tag Guten Tag เนาะ อ่ะ ต่อมา สวัสดีตอนเย็น Guten Abend Guten Abend ราตรีสวัสดิ์ไม่ใช่ Gute Nacht นะคะ แต่เป็น Gute Nacht Gute Nacht เนาะอ่ะวันดีๆ อย่างวันนี้เป็นวันดี อย่างเงี้ยอากาศดีวันดีนะคะ Heute ist ein guter Tag นะคะ Guter Tag นะคะ วันดี อร่อยนะคะ หรือทานให้อร่อยนะอ่ะทานให้อร่อยนะ Guten Appetit Guten Appetit เนาะหรืออีกคำหนึ่งนะคะ เคยสอนไปคำว่าอะไร Lass es dir schmecken Lass es dir schmecken ก็คือทานให้อร่อยนะ เหมือนกับ Guten Appetit นี่แหละเนาะอ่ะต่อมานะคะ รสชาติดีก็คืออร่อยนั่นแหละนะคะ Guten Geschmack Guten Geschmack เนาะสวัสดีปีใหม่คำนี้นะคะ เอาไว้พูดในวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาคมห้ามเอาใช้พูดในวันขึ้นต้นปีใหม่นะคะ Guten Rutsch นะ Guten Rutsch นะคะก็คือขอให้ถอยหลังเข้าปีใหม่อย่างสวยงามนั่นเองเนาะอ่าอ่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ การเริ่มต้นที่ดีนะคะ Guter Start เนี่ย Good Start เนี่ยเนาะ Guter Anfang Guter Anfang เป็นการเริ่มต้นที่ดี Good Start หรือ Guter Start Guter Start นะคะ Guter Start Guter Anfang เหมือนกันนะคะ ก็คือขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนั่นเองนะคะออย่างเวลาถ้าสมมุติเราไปทำงานที่ไหนวันแรกหรืออะไรเงี้ยบางทีเนี่ยเจ้านายหรือคนเจ้านายอ่ะเขาอาจจะพูดบอกว่าเอ้ยขอให้เรามีการเริ่มต้นที่ดีนะคะ Guter Start นะอะไรเงี้ยคือเอาไปใช้อวยพรก็ได้นะอ่ะหนังดีนะคะ Guter Film Guter Film เนาะหนังเรื่องนี้ดีอ่ะแผนดีนะเนี่ยแผนดีนะคะ Guter Plan Guter Plan นะแผนดี ราคาดีนะเนี่ย Guter Preis Guter Preis นะคะ Guter Preis ราคาดี ราคาเหมาะสม อืม เป็นคำปรึกษาหรือคำแนะนำที่ดีนะคะ Rat ก็คือคำแนะนำหรือคำข้อแนะนำนะคะ คนที่เขาให้คำปรึกษาเราหรือเราไปขอคำแนะนำใครเนี่ย เราจะใช้ Rat นะอืม Guter Rat Guter Rat นั่นเอง เคล็ดลับดีๆนะคะ เคล็ดลับ Tipp เนาะ Guter Tipp Guter Tipp นั่นเอง เคล็ดลับคือ Tipp อ่ะ อาหารดีๆ อาหารอร่อยอร่อยนะคะ เอ่อ อาหารแบบดีๆ อร่อยอร่อย เราจะใช้คำว่า gutes Essen gutes Essen อย่างเงี้ย ถ้าเราชอบทานอาหารดีๆ ชอบทานอาหารอร่อยๆ เราก็ใช้คำนี้นะคะ gutes Essen นะคะ gutes Essen รู้สึกดีนะคะ good feeling นะคะ รู้สึกดี feeling good นะ good feeling อ่ะ gutes Gefühl gutes Gefühl เด็กดี gutes Kind gutes Kind เด็กดี ทำดีนะคะ Gutes tun gutes tun นะคะ Ich werde mein Bestes tun เห็นไหมฉันจะทำให้มันดีที่สุดนะ Gutes tun ทำดี อากาศดี Gutes Wetter gutes Wetter เป็นภรรยาที่ดีนะเนี่ย Gute Frau นะ Gute Frau เป็นสามีที่ดีนะเนี่ย Guter Mann Guter Mann นะคะ Guter Mann สามีที่ดีนะ สุดท้ายคำสุดท้ายนะคะ Vielen Dank für die gute Zusammenarbeit นะ Gute Zusammenarbeit แปลว่าได้ทำงานหรือทำอะไรร่วมกันนะคะ เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ Zusammen คือ together ด้วยกันนะคะ Gute Zusammenarbeit นะขอบคุณทุกคนนะที่ให้ความร่วมมือนะคะ เป็นอย่างดีดูคลิปนี้จนจบนะคะทุกคน ก็ถ้าชอบและเห็นว่าดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในตอนต่อๆไปแล้วไปลองฝึกพูดดูเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเช้าเช้า